คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นะครับ ทุกท่านคงจะจำได้นะครับเนาะพ่อทินคนอุดรนะครับผมหลังจากที่เงียบหายกันไปนานนะครับเนาะพ่อทินคนอุดรนะครับเมื่อนี้นะครับเนาะพ่อทินเราจะมาวางแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้นำไปลงทุนนะครับนะครับผมนะครับแอดก็สอบถามนะครับกับพ่อทินว่านะครับหลังจากครับเงียบหายไปนานนะครับ ว่าได้เฮ็ดตัวเลขเฮ็ดแนวทางคือเก่าบ่นะครับแล้วก็ว่าเฮ็ดคือเก่าอยู่นะครับ แอดก็สอบถามว่า เข้ามาจากงวดแล้วแล้วว่าเข้ามาแปดงวดนะครับผม นะครับสำหรับแนวทางของพ่อทินคนอุดรนะครับ เข้ามาแปดงวดซ้อนนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้นะครับเนาะเราจะมาวางในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับ สูตรพ่อทินคนอุดรนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะโทรหาเพิ่นนะครับผมว่าเราจะมีตัวใดนะครับผมพ่อทินคนอุดรนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามนะครับผมแนวทางพ่อทินคนอุดรกันได้เลยนะครับผม
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับผม
ฮัลโหล
ครับผมพ่อทินมาครับ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับเด้อครับพ่อทินครับสวัสดีครับ
ครับ
เป็นจังได๋น้อหลังจากเงียบหายไป นานแล้ว ยังเฮ็ดคือเก่าสูตรคือเก่าอยู่บ่ครับ
เฮ็ดอยู่คือเก่าอยู่ครับ
เฮ็ดคือเก่าอยู่เนาะ
ครับ
ครับผมตอนนี้เฮ็ดหยังครับผมซุมื้อนี่ครับผมบ่ได้บ่ได้เดินทางไปหาเพราะว่ามันติดในเรื่องนะครับโรคระบาดโควิดนี่ครับผมเฮาก็บ่ได้เดินทางไปหาพ่อทินจักเทื่อ
เออแต่อยู่บ้านนี่ซื่อนี่แหละครับซุมื้อนี้ก็ได้
อยู่บ้านซื่อๆบ่
ไม่ได้ไปทางใดล่ะไปย่านเจ้าโลกกันนี่แหละ
<laughs> ย่านตลกเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับผมผมสอบถามพ่อทินอีกแน่ครับผม สูตรของพ่อทินนี่ยังเฮ็ดอยู่คือเก่ายังเดินดีอยู่คือเก่าบ่ครับ
ยังเดินอยู่ครับ
ยังเดินดีอยู่คือเก่าอยู่เนาะ
ครับ
ครับผม ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ของพ่อทินเข้ามาจากงวดแล้วครับ เข้ามาจากงวดแล้ว
เขามาจังหวัดมันออกศูนย์สามคุณไหม
แต่งวดศูนย์สาม โอ้เดือนใดล่ะเฮ้อปีเดือนใดล่ะของของปีนี้บ่
ครับ ปีนี้แหละครับ
อืมปีนี้เนาะ พ่อทิน พ่อทินพ่อทินซื้อนี่เนาะแม่นบ่ครับ
ครับครับ
พ่อทินคนอุดรถึงสี่เด้อ
ครับ
พี่น้องยังจำได้วะเนาะพี่น้องครับพ่อทินคนอุดรนี่ หลังจากให้โชคมาตลอดนะครับพอดีทิ้งนะครับทางทีมงานมาได้ไปตามเพราะว่าติดนะครับเรื่องโรคระบาดโควิดนะครับ เมื่อนี้เมื่อเมื่อนี้พ่อทินจะมี แนวทางมีตัวใดกันเนี่ยครับมามาวางให้ พี่น้องได้ไปลงทุนกันครับมีจากตัวมีจากจุดจากหางครับ
ครับ ครับชุดชุดเลขรางมีอยู่หกตัวครับ
ของเลขเลขบนมีไหมครับบนมีบ่
มีอยู่ครับ
เอาเอาเอาบนก่อน เป็นบนมีจากตัวครับบนมีจากตัว
บนมีสี่ตัวครับ
บนเนาะเอาเด่นบนใช่บ่ครับ
เออเด่นบนเด่นเก้าครับ
เด่นบนเดี๋ยวเด้อ เก้าเป็นเลขวิ่งมาครับเก้านี่
เก้าครับ
เก้าเนาะเด่นเก้าเนาะ เก้าตัวเดียวบ่ครับ
เก้ากับสี่ครับ
เก้ากับสี่อ่ะนะครับผมเด่นเก้ากับสี่ถ้าเป็นวิ่งก็วิ่งเก้ากับสี่นั่นวะครับผม
ครับ
อ่าวิ่งก็วิ่งเก้ากับสี่อ่ะ อ๋อ คือมาหลายสำนักกันเนาะเก้ากับสี่เนี่ยเนาะ จับคู่บนไม่จับคู่บนไม่ใช่ตัวครับผม จับคู่บน
ครับคู่บนมีอยู่สี่ตัวครับ
จับคู่บนครับตัวใดแน่ครับ
เก้าสี่ครับ
จับคู่บนนะครับเก้าสี่ ครับผม
เก้าห้า
เก้าห้า ครับ
สองห้า
สองห้าครับ
สองสี่
สองสี่ครับผม
ครับ
ครับมีตัวเน้นให้มาครับสำหรับบนนะครับบนนี้บนให้มาสี่หางเนาะ
ครับ
บนมาสี่หางครับผมพ่อพ่อทิน นะครับเน้นตัวใดครับผมในสี่ตัวนี้
เน้นเน้นสี่เก้ากับกับสองกับสองหาครับ
เน้นเก้าสี่กับสองห้าเนาะ
ครับ
เก้าสี่กับสองห้าครับสำหรับล่างนะครับผมจับคู่ จับคู่ล่าง
จับคู่มันเป็นเลขมันเป็นเลขสามตัวครับมันมันกลับเอากลับไปกลับมาเป็นเลขหกตัวครับ
หืม อืมบ่
ล่าง
บ่ต้องกลับก็ได้ครับผมจับคู่ล่าง เดี๋ยวให้พี่น้องคนไปจับเอง
ครับ
ให้เพิ่นไปกลับเองครับ ถ้าเขากลับไปที่หลายตัว
ครับ
ครับผมอ่ะจับคู่ล่างไม่
แปด แปดสี่สามครับ
หืม
แปดสี่สามสามตัวครับ
เป็นเลขสามตัวป่ะโอ้เป็นเลขวางมาเนาะโอ้
ครับแปดสี่สามครับ
นะครับเป็นเลขวางมามีแปดมีสี่มีสาม ครับผมอ่ะครับนี่
ว่างหันว่างหันกับว่างหันกับแปดสามแปดสามสองครับว่างหัน
อืม วันนี้แปดสี่สามครับผม
เขา
จับคู่จับคู่มีตัวไหนนะครับผมล่างครับ
จับคู่มีสี่แปดแปดสี่
เอาเอาไม่ต้องกลับนะครับเนาะเอาให้เพื่อนกลับเอง
ครับมีแปดสี่ครับ
มีมีแปดสี่
แปดสามครับ
แปดสี่ แปดสามครับ
สามสี่ครับ
แล้วก็สามสี่ มีแค่นี้ไหมครับ
ครับนี่เท่านี้แหละครับ
สำนีน้อยล่างเนาะ
ครับ
ครับให้เพื่อนไปกลับเอาเอง
ครับ
ครับสำหรับสำหรับ
จะว่าล่างตะกลับที่หวดนั่งดีถือ
อ๋อ ล่างนี่ต้องกลับทุกงวด
วางหัน ครับวางหันก็ได้สามสามแปดสองครับวางหันก็ถืองวดก้อน
อ๋อ
งวดก้อนนี่ได้เก้าเก้าหกแปดเก้าเก้าหกห้าครับงวดก้อนนี่
ครับ สำหรับล่างนี่
เขาล่าง
สำหรับล่างนี่ให้เพื่อนไปกลับเอาเองนะครับเนาะ
ครับครับครับ
มีแปดครับมีแปดสี่แปดสามแล้วก็สามสี่ครับเน้นเน้นตัวไหนครับผม เพราะเน้นให้ได้ว่าล่างนะครับ
ผมมักเป็นหนึ่งติดสามกับมีสามแปดครับกับสามสี่เท่านั้นครับ
อ๋อครับเน้นไปที่แปดสามกับสามสี่เนาะ
ครับ
ล่างล่างนี่ล่างนี่ติดสามนั่นบ่ครับ
ครับ
ล่างติดสามครับผม โอเคอยู่ครับล่างติดสามนะครับ ถ้ารูดรูดสามมาเลยนะครับแม่นบ่
ครับ
เนี่ยสามโอเคบ่มีสามตัวให้บอกครับพอทิน
เอาผมเฮ็ดบ่เป็นแม่สูตรสามตัวผมว่าจากจากหาอาจารย์ที่เฮ็ดเลขสูตรสามตัวที่เราผมเปิดเบิ่งแต่ว่าผมมาทันได้เห็นจักหม่อง
อ๋อนะครับอ๋อนะครับผมพ่อนี่เอาสรุปนะครับของพ่อทินมี นะครับเนาะมีตามนี้แม่นบ่ครับ
ครับ ครับ
สำหรับนะครับผม บนนะครับบนเด่นเก้ากับสี่แม่นบ่ครับ
ครับ
เด่นเก้ากับสี่วิ่งก็ให้วิ่งวิ่งเก้ากับสี่แม่นบ่ครับ
ครับ
ครับผมจับคู่บนมีเก้าสี่ เก้าห้า สองสองห้า สองสี่ เน้นให้ก็มีเก้าสี่กับสองห้าแม่นบ่ครับผม
ครับ ครับ
โอเคนะครับสำหรับ เด่นล่างนะครับวางมาตัวเลขมีสามตัวก็มีมีแปดมีสี่มีสาม นะครับจับคู่ให้ก็มีแปดแปดสี่แปดสามสามสี่ เน้นให้ก็คือ
ครับ
เน้นให้ก็คือมีแปดสาม
สามสี่
กับสามสี่แม่นบ่ครับผม
ครับแม่นอยู่ครับ
อ่านะครับผม สำหรับของพ่อทินนี่ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่เขาเขามาแล้วครับแปดงวดนั่นครับ
ครับ
แปดงวดแปดงวดนี่อันนี้เดือนอะไรนี่ มันนี่มันเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเขาเลยเนาะ นะครับผมนะครับสำหรับสูตรพ่อทินคนอุดรนะครับ เข้ามาแล้วแปดงวดนะครับผม หลังจากเงียบหายนะครับไปนานนะครับบ่ได้ไปติดตามนะครับของพ่อทินนะครับผมแต่ก่อนก็เคยนะครับโด่งดังมาครับ ก็เข้ามาหลายงวดนะครับเมื่อนี้เขาก็ได้นะครับได้แนวทางจากพ่อทินอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่ะพ่อทินครับผมสุดท้ายนี่มีแนวใดนะครับฝากไปถึง FC ที่ยังติดตามนะครับถามหาพ่อทินอยู่นะครับ
ครับ เอฟซีอยู่ดีไม่แห้งไหวติดโรคโควิด
อืม <laughs> นะครับตอน
เบิ่งเจ้าของแน่ล่ะไปทางใดก็ได้ใส่แม็ก
ครับ ครับผมตอนนี้พ่อทินก็อยู่อยู่นาอยู่บ่ตอนนี้
ครับ อยู่หน้าอยู่ครับ
อ๋ออยู่นานะครับ ครับผมนะครับสุดท้ายนี่ก็ นะครับทั้งผมและก็ทีมงานนะครับฝากขอบคุณนะครับพ่อทินหลายๆที่ ครับให้แนวทางมาอีกนะครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายน
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นะครับผมขอให้พ่อทินนะครับสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อทินเด้อนะครับ
ครับครับ
สุขภาพแข็งแรงครับ ปราศจากโรคภัยนะครับผม นะครับผมขอบคุณพ่อทินอะไรครับ
ครับครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับผม